เราต้อนรับสมาชิกใหม่ ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับสวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เบิกเลิกเลยครับ ถอยไป ไม่ต้องมีคนโบกเองเซียนอยู่แล้ว เฮ้ยเดินหน้าเว้ย แล้วแต่ครับไปเจอมาเมื่อเช้าครับ แล้วก็มาฉลองกับทีมงาน หกล้อดั้ม Green เลยครับ JO8C ออกมาจากอู่อินตานการยางครับนี่เลยครับ เขาบอกว่าเครื่องกิ๊กแต่เรายังไม่ได้ดูเลยนะ ความแรงก็เท่าๆกับเหลืองอารามงามแท้ครับ เหมือนกันเครื่องตัวเดียวกันแต่อันนั้นเป็นหน้ายักษ์อันนี้เป็นเมกา เฮ้ยโบกให้จมเลยสิรถแรงๆ จะได้เว้ย เฮ้ยพอ <laughs> ไม่อยากให้จม
มันกลัว
ไม่กลัวเนาะเฮ้ยมันดังอะไรวะ มันดังอะไรป๊อก ฮะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม โอ้ยเครื่องกิ๊กเลยครับ มาจากอู่อินตานการยางไปวนท่อตอนไหน
รอโอนก่อน
อ๋อ รอโอนก่อนยังไม่โอนซื้อสดครับ 900,000 ครับคันนี้ สดเลยครับ เงินสดสด เซียนครับแต่ก่อนขับอยู่กับ ทีมงานโทนหนึ่งครับขับให้กับฟูโซ่ เฮ้ยขับให้ดินด่วนนะฟูโซ่ อันนี้ก็ซื้อขับเองติดใจ โอ้ ใหม่ๆเลยครับ กิ๊ก เอ้ยถอยมา เขาบอกว่าเขายังไม่ถนัดเขาถอดรองเท้าขับเลยเห็นไหม รองเท้าเขาจะเก็บอยู่ตรงนี้แหละ สไตล์ใครสไตล์มันครับ โอ้ยถอดออกไปเสียงเนี่ยเอาเสียงญี่ปุ่นมาใส่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวจัด ติดอยู่แถวไหนไม่รู้ บางฝุ่นเต็มครับหน้าหลังกลาง สองเที่ยวเลยแจกตัวยัง สองเที่ยวนะ อันนี้ลิลลี่นะ เมียเอ้ยไม่ใช่แฟนสิ ของเจ้าตัวเล็กครับ เอ้ยอยู่ด้วยกันนานยัง นานแล้วโอ้ ไอตัวเล็ก มีเมียแล้วครับ ขับรถไถ เดี๋ยวมาดูสไตล์การขับรถไถของไอตัวเล็กก่อน เซียนครับคนนี้ อยู่กับคนบุรี อยู่กับสทนก แล้วก็มาอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับหกล้อดั้ม Green จะเอาแบบ คนเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับ <laughs> แบบนี้แหละไม่ต้องบอกอะไรเยอะ เห็นไหม รถไถเราก็ใช้ L5018 ครับ เฮ้ย ดูไฟดูไฟ เดี๋ยวน้ำมันมาเติม เปิดไฟไปอีก มาอีกคันแล้วครับ เหลืองอารามงามแท้ ไม่มีคนโบกครับ แล้วแต่เขาจะเทยังไงก็เทไป เพราะว่าไม่มีในหน้า เขาจะถอยก็ถอยครับ เขาจะเดินหน้าก็ได้ แล้วแต่ความคิดของหกล้อดั้มครับ แล้วแต่ความสะดวก ถอยไม่ดีมีจม <laughs> ใช่ เซียนแล้วครับ คนขับคนใหม่กับรถใหม่ เห็นไหม โอเคครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ใช้ได้ รับตั๋วด้วย
ด้วยไม่เห็น ด้วยไม่เห็น
เดี๋ยวไปเอามาให้ น้ำมันเรือเยอะไหมล่ะ น้ำมันเรือเยอะไหม น้ำมันรถไถเรือเยอะไหม
เด้งสุดแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวนี้แหละ เราวิ่ง3คันครับเหลืออีก1คัน6ล้อดั้ม Green ครับ ส่วนน้องมิ่งติดภารกิจกับเสี่ยมิ่มครับ โคกยางอ่ะ หกล้อดั้ม Green ครับคันสุดท้ายเราวิ่ง3คันพอวันนี้ เราไม่เอาเยอะ ค่อยๆเอาครับ <laughs> อันนี้ถอย ถอยไปอุ้ย อะไรมันดังเนี่ย เอ๊ะเสียงอะไร เวลาถอยแล้วดังกากบาทหรือเปล่า อย่าโบกให้จมนะเว้ยคันนี้เนี่ย ฮะ250
เอากลวยมาด้วยไหม
เวทอีก30 บาท ครับ เอาไหมสัก50 รถ ทางเข้าไม่ได้ก็ทำทางเข้าวะ <laughs> มาสั่งดินแต่ว่าทางเข้าไม่ได้ เฮ้ยก็ ไปเอาไอ้กลวยเด้อ
เห็นผมหากับไมโครไม่เห็น
เปิดอันนั้นนะ
ใช่อยู่บ้านช่างเทียบ
ไม่ใช่เปิดไอ้ที่อยู่ข้างหน้านะ
ข้างหน้า
ข้างหน้าที่เราเหยียบนะ
อ๋อไอ้เล็กๆไปจารมีอะไรนั่น
เออนั่นแหละ
ครับ
ไปเอามาให้
ไม่มีเม็ดกัดอยู่
ไอ้นั่นแหละมันใหญ่ดี
เออเจอโจรวิ่ง
<laughs> คันสุดท้ายท้ายสุดครับ ไอ้เหยียบเลย เอ็งเจอกันได้ยังไงวะเนี่ย อันนี้เจอทาง Facebook ครับ
เจอทางช่องจอมฮะ
<laughs> เจอทางช่องจอ
ใหม่ครับแรง
ไหน
นี่
ไม่หรอวะ โอ้อันนี้ทำไมขับเร็วแต่ว่าแป๊บเดียวมาอีกแล้วครับจะแซงอะไรได้นี่ ไอ้ต้อมใจเย็นเว้ย เร็วมากครับคันนี้เกือบแซงดำ Green แล้ว ทำยังไงก็ได้ไป ไม่ต้องมีคนโบกครับ มาจากอูอินตานการยางครับ JO8C 210ครับ โอ้ เสียงถอยไหม ทางเริ่มน่วมแล้ว เริ่มยวบยาบแล้ว ระวังตกหลุมเด้อเฮ้ยโอ้ไม่ได้ดูอันนี้บ่ พอดำเลยดำก่อน โอ้ยไม่ได้ดูไม้นี่บ่ พอดำเลย ดำเลยดำเลยไม่ได้
เสียงอะไรวะ
เหมือนกับว่าไอ้ตัวหนีบตัวนั้นน่ะ
ไม่ยกน้ำเสียงปึ๊บเสียงแสดง
เออทำไมดังงั้นวะ เดี๋ยวค่อยดูใหม่ เฮ้ยดึงไอ้ตัวนั้นให้ตั้มด้วย โอ้เองไม่ได้ดูต้นไม้เลยเนาะเวลาเลี้ยวเข้าไปไม่ใช่สีถลอกหรอวะ โอ้ย ไม่เป็นไรเว้ย ลงมาก่อนลงมาก่อน ลงเอาไอ้นี่ออกก่อน
หลอกสีหมดเออ้
โอ
บาทนอนงงดิ
ต้นโมก เองไม่ได้ดูซ้ายวะ ไปเลยอันนั้นไปเลย
ก็จะแบบจระบีก่อนแป๊บนึง
เออแล้วแต่อาจจะมีที่ไหน
รัตนด
แต่โน้ตไม่อยู่
นี่เห็นตนด
อ๋อ
เหมือนขับรถไม่เป็นเลยได้รถใหม่
เออโอ้ดูอะจมเลย
เป็นไรไหมนี่
อัดทุกรูเลยนะ มันดังตรงไหนวะ โอ้ทำไมลมมันตัดแรงแท้ ไป เอาดำลงกันเด้ออุ้ย เออเนี่ยตรงนั้นแหละ เนี่ยแถวนี้แหละมันลั่นแถวนี้แหละเมื่อกี้
ต้องอัดจระบีดูอ่ะ
เออเหมือนคอยเดย์แหละแต่ก่อนอ่ะ จระบียังไม่ได้อัดสักแอะเลยสักรูเลย มาฉลองเลยครับ โอ้ยไม่ได้ดู ฝั่งซ้ายเลยเนาะเจ้านี่ สีถลอกแล้วมั้งนี่สีถลอกยัง
บ้านเด็ก
ถลอกยัง อ๋อไม่ถลอก เจอหรอ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับเท่าเกขับเอง ลงก่อนลงก่อน ลงก่อนลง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  เออให้ลงก็ไม่ลงเออเอา ดำเลย <laughs> รถแดงนะ ไหนดูก่อน โอ้ยสีถลอกแล้วดิต้อม โอ้แย่แล้วดิ โอ้ ไม่เป็นไรเท่าแก่ขับเองครับ ไป เฮ้ย ลงมาดูลงมาดู วันแรก
ถลอก
เจิมเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยขัดก็หาย
ได้แล้ว
เดี๋ยวขัดก็หายแล้ว
ต้องหลับ นะต้องหลับอะไร ต้องหลับ นะทำไมต้องหลับไม้ลากไว้
ไป อัดจระบีก่อน
อาจจะพี่กันแป๊บนึง รู้สึกนี่ดานี่ดานี่ดา
เออนั่นแหละ นี่ของใหม่ครับต้องไปอัดจระบีกัน เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อกระบอกซื้ออะไรคืออัดจระบีอัดลม เข้าง่าย100 บาทครับ ร้านช่างโน้ตอ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ